ด่าเด็กอะเด็กกระโปรงไหม
เออรู้ละ
กระโปงกระโปง
เออเด็กโปก
ไม่มีโปรแกรม จ้า ลงไหนวะ
ไอ้ตรงนี้จำไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวพาโดดเอง โดดนี่ก่อน
มาเลยอ่ะ โดดเลยเหรอ
นะถึงอยู่แล้วโอ้ยอย่าขัดใจผมดิโดดถึงอยู่แล้ว
จ้า มาถึงก็ถึงจ้ะ
ยังไงบอกแล้วถึงเอานกมามันถึงอยู่แล้ว เดี๋ยวดูดิมีคนมาตามไป แง่แง่แง่ แยกเป็นปะเนี่ย โอ้ไม่หยิบ <laughs> จบแล้ว ไม่รู้จักคำว่าแยกด้วย หึ
ขอบคุณมาก
อะไร
เจอแต่อะไร ขอบคุณมาก ฟามัด เอาไว้ก่อน
ไม่เล่นแล้วไอ้ขี้ยังกำ แม่ง เอา <laughs> อะไรครับเนี่ยญาติของ
เออพีเก้าศูนย์ ของโปรด
ปีเก้าศูนย์ โอ้ยฟาร์มสบายเลยเพราะมีตัว ผมไม่ได้เล่นแคมป์นะพี่ บอกไว้ก่อน ผมไม่ใช่สายแคมป์ เป็นสายลุย เป๋าหนึ่ง
กูกลัวอย่างเดียวล่องหนนี่แหละ อยู่ดีมึงมาจากไหนไม่รู้
เฮ้ยมีตัวมีตัวข้างหน้า
อยู่ดีมาจากไหนไม่รู้ ยิงมาจากไหนไม่รู้แม่งกู ไหน
ดาว
กูไม่เห็นสักตัวเลย
อะไรแล้ว รถ ดาว
โอเค
ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีตัว เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ตายแน่กูสวยพี่
เฮียเยี่ยมดาว
แม่งก็เกือบตาย
ไม่มีเลือดเลยเนี่ย ยังไม่ได้เก็บเลือดเลยเนี่ย
เอา บอกแล้วมากับผมนะเตรียมบวกอย่างเดียว <laughs> ผมจะไล่ฆ่าเลย
ไม่มีเลือดออกซิเจนอ่ะ
อย่าใจเสียอย่าใจเสียตายชุบได้ชุบได้
มาต่อ
เฮ้ยด่านี่มันใส่สลิงได้รู้จักป่ะพี่สลิง
อืมใช้ได้มี
เฮ้ย ปืนนัดเดียว เฮ้ยแม่งอยู่ที่โล่งไอ้เวน ไปไปฟาร์มต่อ
airdrop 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 ตก
ไหน
อยู่กลางเนี่ย
เฮ้ยยิงโดนดิพี่เฮ้ยมีตัว บ้านนู้นมีตัว
โอ้โห scope กูไม่แค่
ตาย
เล็งไม่ถึง
อะไรวะ ติดอะไร ยิงไก่
พยาบาลพยาบาล มีพยาบาลนะ
เฮ้ยมีตัว
อ้าวเราจะเก็บทำไม
บ้านข้างหน้ามีตัว มีตัวข้างล่างมีตัว ตาย
โอเคเยี่ยม
บอทปะเนี่ยไอ้เหี้ย นิ่มจังวะ นิ่มเหมือนขี้เลย โคตรนิ่ม พี่มีพันยาหรือหรือไม่มียา
ไม่มียาไง
อ้าวไม่บอกมาเอาดิโอ้
ก็บอก เห็นยาก็บอกนี่ด้วย
เว้ยผม แต่สนใจหรือผมผมจะยิงคนอย่างเดียว เวลาแต้มมันจะบวกเยอะ
มึงก็ ก็จะนี่จะแม่งเก็บไม่
<laughs>
ก็กูบอก
ใช่
กูบอกยาอยู่นู่นแล้วกูจะเก็บไงแล้วมึงเก็บแทนทำไมอะ
ฮะ
แล้วมึงเก็บอะ อยู่ดีเก็บเฉยเลยนำหน้าเก็บกูเฉยเลย ไม่มีสโคปดีๆวะ
เก็บไปแล้ว ฮะอยู่ในศพนะฮะเอาดิ หรือผมเก็บมาแล้ว ไม่รู้ดิ ไปปืนสลิง
เฮ้ยเก็บเห็ดเก็บเห็ด เก็บเห็ดขอกินเห็ดก่อน airdrop อยู่นู่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา โอ้เห็นแล้ว มีตั้งไอ้บอลเป็นปะเนี่ยมียังไอ้บอลเนี่ย
ยังไม่คล่องเลยไอ้วอ ยังตั้งไม่คล่องเลย
พยายามตั้งลงพื้นดิ ไวกว่ากูอีก
ดากูนอฟอะ
เล่นปะล่ะ อ้ายไม่ได้พังขาว พี่จะเก็บอ่ะรอเลยอ่ะรอเลยรอเลย ขึ้นข้างบนดิ
คุ้มครองด้วยคุ้มครองด้วย รอเก็บนี่เด้อ เอ วี พี ว่ะ จะเก็บดีไหมเนี่ยเออ
นี่พี่ผมอยู่ข้างบนเนี่ย ลาก่อนพี่ผมอยู่ข้างบนเนี่ย ขึ้นเป็นเป้าขึ้นเป็นเป้า
อยู่ไหนยังไม่เห็นตัวเลย
ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย เห็นเปล่า
อืมต้นไม้ ขึ้นไปอย่างนั้น
ปืนสลิง ปืนสลิงไง เหลือสิบห้าคน
ยังได้อยู่มั้ง ยังไม่ตึงมาก
โอ้อยู่กลางวงเลย เอาไงดี
เฮ้ยเห็นละ
ขึ้นมาไหมล่ะเฮ้ยข้างหน้า
พบศัตรูแล้ว
ข้างหน้าพี่อ่ะ
รู้แล้ว
เอาปะล่ะบวกปะล่ะ
หลบอยู่เนี่ย มายังไง
มามาบวกดีกว่า เฉียบ เฮ้ยพี่ยิงอะไรอ่ะ
ศัตรูไงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ทำไมกระสุนขึ้นวะ ไหนวะ
อยู่แถวนั้นน่ะ นั่นแหละเขาไปข้างล่างแล้วเขาไปแล้ว
เออ ตาย
เนี่ย
มันน่าจะบอดวะ คิดยังไงบ้าง อ่ะมันกดไลค์ให้ด้วย
บอทไหมอะ
ใครยิงข้างบนวะ เออโอ้ยโอ้ยบอดยิงเจ็บมาก
Double kill.
โอ้ยังเจ็บ เกือบตายเวน ยังอัพก่อไว้
เฮ้ยล่างล่างล่าง
Triple kill.
โอเค
เอาตายแล้ว
เหลือสิบเอ็ดคนรวมเรา airdrop อยู่นู่นนะ เก็บ
บินเป็นลิงเลยเฮีย
มาตาม ตามเจมไป ตามน้องเจมไป อืม
บอทมันอยู่ไหนนะ
มึงเรียกบอทเลยเหรอ
ในโดนมีปะ
มึงเรียกบอทเลยเหรอ
<laughs>
ให้เกียรติหน่อย ให้เกียรติเขาหน่อย เรียกเขาบอทเลยเหรอ
เอ้ยถ้าผิดต้องเรียกว่าไก่อยู่ไหนนะ อยู่ไหนวะ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
อะ อยู่ไหนวะมาดิ อยู่ไหนวะไก่
อยู่ที่สูงก่อนอยู่ที่สูงก่อน
เฮ้ยอัพ อัพเวลด้วย ขา
ขังเก้าแปด
ไปตรงนั้น
เผลอๆแม่งโดนบีบอัดไม่รู้ โดนบงบีบไม่รู้
เฮ้ยเห็นอะไรข้างล่าง ไม่ใช่ปะน่ะ ไม่น่าใช่ ก็อยู่ข้างบนนะ อยู่บนสุดแหละดูทรงแล้ว ไม่มีปืนสลิงด้วย ดีขึ้นไปดีกว่า ตามมาพี่ เฮ้ยได้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โหนี่ไงเห็นแล้ว โอ้นั่นกูโดนแล้ว ดาวหัวแตก
โดนมาพอดีมากโดนมาพอดีมาก
หัวแตกสอง หัวแตกสอง เฮ้ย แม่งซุปกันเหรอ เครื่องมันดาวเฮ้ยมีตัว เฮ้ย
เหลือข้างในตัวนึงอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตายกู โอ้โหแม่งเอ้ย ตายแม่งยังกำไอ้เหี้ย พันยาแป๊บ
อยู่ข้างใน อยู่ข้างในตัวหนึ่ง
ตาย เชี่ยไม่น่าเรียกไก่เลยเกือบตาย
ข้างในตายยังอะ
เกือบแห้งไอ้สัส
ไอตัวข้างในตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว อัดตัวตายแล้ว
ที่อยู่ในไอวอลนะ
เออ เออตายแล้ว
อืมโอเค ตามนั้น
แม่งเกือบตายไม่น่าประมาทมาเลย
เฮ้ยวงบีบแล้ววงบีบแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมีไอ้บอย ไม่ต้องรีบได้เปรียบ
อุ๊ยอุ๊ย
ฮะโว้ยวงใช้เครื่องดีดดีกว่า เอาเหี้ย ไปเลยพี่
ไปแล้วโว้
สองอ่ะพี่ว่าไง
เหลืออีกสี่สองทีม
เอาเหลือคนเดียว ใช้พี่ฆ่าพาแล้วพี่เกียร์แล้ว เลยคิวเดียวกับสิบแล้ว พี่ฆ่ามาที่อ่ะ บอท
Quadra kill.
เย้ตึงแต่ทีมเดียว
โอเคขอบใจมาก แรงกูขึ้นไหม
ขึ้นเนี่ย
โอเคขึ้นเป็นสี่ละ
แม่งเกือบตาย